ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบง่ายๆ อันนี้จะมีรากผักชีกับข่าแห้งนะคะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็จะมีซุปก๋วยเตี๋ยวแบบผง คือซื้อมาจากตลาดซองละ 12 บาท ทำถ้วยเดียว กินแบบง่ายๆ เราจะเพิ่มเติมลงไปก็คือ หัวไชเท้าแห้ง หรือว่าหัวไชเท้าผักกาดเค็มนั่นเอง แล้วก็หอมหัวใหญ่เพิ่มความหวานของน้ำซุป ในน้ำซุปนี่เราเติมน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ 2 ช้อน ทำกันเลยค่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง น้ำเดือดแล้ว เราใส่หมูกับลูกชิ้นไปเลย วันนี้ไม่มีตับ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกครั้ง นี่ก็ซุปก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหนึ่งชาม เติมน้ำลงไปเลย